เอา อย่ายุกยิกอย่ายุกยิกตั้งท่าดีๆยืดตัวตรง ดำรงสติให้มั่นเถอะ สติมันสำคัญ ตั้งสติใส่ตั้งท่าใส่ ถ้าบ่มีสติมันก็บ่ฮู้เท่าทัน บ่ฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดหยัง บ่ฮู้ว่าเจ้าของนั่งบ่ฮู้ว่าเจ้าของ นอนบ่ฮู้ว่าเจ้าของเล่นบ่ฮู้ว่าเจ้าของเรียน เพราะว่าบ่มีสติ สติคือความระลึกรู้ระลึกรู้ระลึกรู้ ฮู้ตัวเอง กำลังเฮ็ดหยังอยู่ กำลังกินกำลังเว้ากำลัง หลับกำลังนอนกำลังเบิ่งลมหายใจ เข้าออก กำลังเบิ่งลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าฮู้ตัว หายใจออกฮู้ตัว นี่เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องใกล้ตัว ให้ฮู้ว่าหายใจเข้าหายใจออก ให้ฮู้ว่าก้าวซ้ายก้าวขวา เฮ็ดคือคนบ่มีสติก็ย่างไปบ่มีสติกำกับก็เบิ่งก็ เห็นตัว ซุมอัน เมาเหล้าเมายาย่ำ มีบาปบ้าน เพิ่นจัดบาปบ้านบาปประจำปีบ้านเพิ่นก็เอาเหล้าเอายามาเลี้ยงกัน กินกันเมาบ่มีสติสตาง สตางก็บ่มีแต่กินหลาย ปานเพิ่นเอิ้นว่าบุญ บุญบ้านเพิ่นว่าที่จริงเฮ็ดบาปเบิดทีบตั้งแต่เริ่มฆ่างัวฆ่าควายไปละ กินเหล้าเมายาฆ่ากันตีกัน บาปบ้าน เปลี่ยนใหม่ได้ใหญ่ขึ้นเฮา เฮ็ดบาปผัดว่าบุญ คันสิพาเฮ็ดบุญผัดย้านมันบาป เฮ็ดดีว่า บ่ดีเฮ็ดบ่ดีว่าดีเบิ่งกลับกันมองกลับด้าน เพราะว่าคนบ่ฮู้ บ่ได้ศึกษามาเฮามันได้ศึกษามาแล้ว แยกแยะดีชั่วออกแล้วคันผิดศีลน่ะเป็นบาปโลดอ่ะเป็นชั่วโลดว่าซั่น บ่ต้องตัดสินยาก ห้ามเจ้าของไว้อย่าไปเฮ็ดระลึกตัวไว้ ระลึกถึงเจ้าของไว้ เอาสติควบคุมไว้กำกับไว้ อันนี้เอิ้นว่ามีสติ สติในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมสติ อยู่ในโรงเรียนนี่บัดนี้มาโรงเรียนนี่มามีตั้งสติพาตั้งสติพานั่งสมาธิก็ให้มีสติ ว่าเจ้าของกำลังนั่งเจ้าของกำลังเฮ็ดหยัง ให้ฮู้ตัวเจ้าของนั่นน่ะ กำลังเรียน เป็นนักเรียนตัวนี้ว่าซั่นบ่มันเป็น นักเรียนนักรักนักร้องนัก อิหยังไป เอิ้นว่านักเรียนนักเรียนมีหน้าที่หยังก็ต้องกำกับเจ้าของลงไป ตั้งใจเรียนแนวใดศึกษาความรู้แนวใด การฟัง การคิดการได้ฟังตั้งใจฟังครูสอน การได้คิดตาม การได้ศึกษาการได้ถามปรึกษาหารือกันหรือว่าการได้จดได้บันทึกได้ อิหยังลงไปตามหลักการเรียน อันนั้นก็ มีสติกำกับเขียนกำกับฟังด้วยความมีสติมันก็สิฮู้ได้หลายฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คันบ่มีสติก็ฟังไปหูซ้ายออกหูขวาไป เขาเอิ้นว่าเป่าปีใส่หูควาย สำนวนเดียวกันนี่ละหังใช้ได้ดี ใช้ได้ทุกคน เว้าไปบ่ค่อยได้ผลหยัง ฟังเพราะวันบ่มีสติฟังฟังก็บ่ได้สติ คิดก็คิดเพ้อเจ้อคิด เพ้อฝันออกไปสิใดพุ่น บ่คิดไปนำบทเรียนนำ เนื้อหาที่ครูกำลังสอนหรือกำลังถ่ายทอดหรือเจ้าของกำลังเรียนอยู่ แม่นเบ้าก็โสกันไปทางอื่นพุ่นน่ะ ปล่อยไฟสิมามื้อใดแม่นกแม่น้อยอิหยังได้กี่มันเป็นใดบ่ซุมื้อนี้ผู้ใดบ่โสกันไปแนวอื่นบ่ถามในแนวครูสอน คอนเสิร์ตบิ๊กซี่บิ๊กแซ่เปิดใหม่มันสิมีอิหยังพุ่น อิหยังอ่ะเส้นทันอิหยังเพิ่นพุ่น แนวเพิ่นถามกัน หาวไปพุ่นเด้ แนวสิเขียนก็แชทใส่กระดาษเจิดหาอันกัน บ่ได้เขียนแนวเรียนแนวหยังเด้ บทเรียนบทหยังก็บ่เขียนได้ไปเขียนนั่น หาความรักนำนั่นนั่นนี่พุ่นเด้ อันนั้นก็บ่ได้ประโยชน์ บ่รู้จักเจ้าของบ่รู้จักสติบ่มีสติกำกับเจ้าของ เฮ็ดไปเพิ่นเลื่อนเลื่อนลอยๆบ่ได้ประโยชน์ แต่ว่าแต่ละมื้อเฮามานั่งตั้งสติตั้ง โตตั้งสติเรื่อยๆสตินี่มันได้ใช้ทุกอย่างใช้ทุกเมื่อ ใช้ทุกโอกาสแม้แต่ลมหายใจเข้าออกก็ยังให้มีสติอยู่ นี่ถือว่าใช้ได้ มีสติระลึกรู้มีสติ ตามทัน กำหนดอิหยังให้มันตั้งท่าใส่อันนั้นได้ขนาดเบิ่งลมหายใจซื่อๆก็เบิ่งบ่ทันเลย แนวอื่นมันสิทันก็บ่สติเฮา ฝึกก็ไปอีก กำกับได้คันได้สติหลายก็กำกับได้เอาไปใช้กับเจ้าของในการเรียนการสอนการใช้ชีวิตนี่ละ เฮาก็สิเป็นผู้เจริญเป็นผู้งอกงาม ขึ้นมาตัว เป็นผู้พัฒนาตนได้ จังสิจังเอิ้นว่าพัฒนาจังเอิ้นว่านักการศึกษานักเรียน เอาเข้าห้องซะบัดเนี่ย